สวัสดีครับ วันนี้ที่ไร่รื่นรมย์นะครับอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเรารู้สึก ยินดีและดีใจอย่างมากที่มี กลุ่ม ผู้ที่ศึกษาอยากจะรู้เรียนรู้ทำกิจกรรม และมาดูงานเรื่องพลังงานนะครับ มี2กลุ่มด้วยกันวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่ม โรงเรียน พิทยา
สุขเจริญพิทยา
สุขเจริญนะครับ ซึ่งได้พาเด็กนักเรียนอนุบาล นะครับ มากมายเลยมาทำกิจกรรมไข่เค็มนะครับ แล้ววันนี้วันที่ พุธที่ 23 ปี 2564 นะครับ ก็เป็นวันที่พิเศษครับที่ว่า2กลุ่มนี้ ได้มาพร้อมกัน เพราะว่าเขาสนใจอยากจะเรียนรู้และทำกิจกรรมบางอย่างที่ไร่รื่นรมย์ เราพร้อมยินดีบริการต่างๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้รับความรู้ประสบการณ์ และความสุขกลับไปถึงที่บ้านของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาเชิญชมดูกิจกรรมของเด็กๆว่าเขาทำอะไรนะครับเชิญเลยครับ
เอาให้มันหุ้มตัว เออ
พี่ตัวเอาเกียน
ทีนี้ก็ คลึงคลึงคลึงให้มันเข้ากันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับไข่ คลึงคลึงคลึงให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอันนี้มันนี่อยู่มันกูตีตีเนี่ยมันเนียน เนียน
เยอะไหมเนี่ย เดอเดอเดอนี่คือ
ไข่จียังไม่ได้จ้ะมาเอานี่
แบบนี้นะทำไมมันซาซาวะ
เออแค่นั้น
นี่ นะคะหยิบไข่คนละ1ฟอง
เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการ
ระวังแตกนะลูก ส่งให้เพื่อนด้วยเพื่อนคนไหนไม่ถึง ตัวเล็กได้ไหมลูกเดี๋ยวตัวเล็กเอาที่พี่ถูกนะ ได้หรือยัง ถ้าได้แล้วดูขั้นตอนต่อไปนะวางไข่ลงบนนี้ วางเสร็จเราใช้ฝ่ามือของเรานะคะค่อยๆดันดินขึ้น เนี่ยค่อยๆดันขึ้นลูก ค่อยๆเกลี่ยดินเข้าไปไม่ต้องรีบแล้วก็ไม่ต้องบีบแรงนะ
เราต้องก่อยๆกดดินนะถ้าเรากดไข่แห้งไข่ก็จะแตก
เห็นไหมตอนนี้มันจะเกินครึ่งแล้วเห็นไหม
จับ พอเอา คลุกนะคะคลุกเลย คลุกหรือยังกัปตันได้หรือยัง คลุกเลยค่ะ คลุกนะคะ บอกถือไข่ด้วยถือไข่ด้วย ถือไข่ด้วยค่ะ ถือไข่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวครูขอถ่ายรูปเอาไข่วางตรงนี้แล้วก็เอามือคลุก
จับบัตตัน
ตอนนี้กิน
เอาวางไว้นี่ก่อนไปเลย
อย่าเพิ่งล้างมืออย่าเพิ่งล้างมือรอก่อนรอก่อนยังไม่สำเร็จรอก่อนนะคะ
กับแกลบแล้ว ถือมาสองฟองมาหาพี่เอมมี่ ค่อยๆเดินมานะลูก ขอทีละ5คนก็ได้ลูก เดี๋ยวให้พี่เอมมี่
แ
เอาแถวนะลูกนะ ทีละ5คน
แล้วก็ไปล้างมือแล้วก็กลับมาเอานะคะ เสร็จแล้วไปล้างมือนะคะ แล้วก็กลับมาเอาไข่ของตัวเองค่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพี่ตุ๊กจะเรียกนะนั่งอยู่ที่ก่อนครบ5คนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา
ไปล้างมือ
มันเล่นตัวแบบได้หรือมันเล่นตัวแบบได้
โอ้ยเยี่ยมกระเป๋า
โอ้น้อง ยิ้มยิ้มยิ้มปียิ้มปี ใส่เล่นตัวแบบได้ใส่เล่นตัว
อ๋อไปกินไปกินแล้ว ใครเล่นตัว
ครับอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ มาดูงานเกี่ยวกับพลังงาน ที่ไร่รื่นรมย์นะครับเพราะว่าไร่รื่นรมย์เองก็ เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่อง พลังงานด้วยนะครับเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ต้องบอกว่าทางไร่รื่นรมย์เองก็เป็นระบบ off grid นะครับเป็น off grid ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับด้วยเหตุนี้จึงมีคน หลายกลุ่มนะครับที่จะสนใจมาศึกษาดูงานพลังงานที่ไร่รื่นรมย์นะครับเป็นระบบ off grid ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ